ทำไมแม่ทำแบบนี้กระเป๋ามันก็พังหมดอะสิคะ
บีมจะตะคอกทำไมนี่แม่นะ
พี่มิวกว่าหนูจะได้กระเป๋าใบนี้มาหนูต้องเก็บเงินนานเท่าไหร่รู้ไหมแล้วนี่อะไรแม่ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีทำลายกระเป๋าหนู
แม่มีแค่พวกหนูสองคนนะ แม่แค่อยากบอกให้รู้ ว่าแม่รักหนู และแม่ก็ทำเต็มที่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยนี่กระเป๋ายายบีมนี่นะ
กระเป๋า กระเป๋าหนู เฮ้ยเฮ้ยแม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
บีมแม่ไม่ได้ตั้งใจลูกแม่ขอโทษ
แม่รู้ไหมว่ากระเป๋าใบนี้มันแพงแค่ไหนโอ้ยทำไมแม่ไม่ระวังเลยดูสิเนี่ยลอกหมดแล้วเนี่ยถ้ามันพังขึ้นมาจะทำยังไงคะ
มีเรื่องอะไรกันบีม
ก็แม่น่ะสิพี่มิ้วทำนมหกใส่กระเป๋าบีมใบนี้แพงด้วย เหนียวขนาดนี้หนังพังหมดแล้วมั้ง
ใจเย็นๆสิบีม แม่เขาไม่ได้ตั้งใจหรอก
แต่กระเป๋าใบนี้บีมเก็บเงินตั้งนานกว่าจะซื้อได้บีมไม่ได้มีเงินเดือนเยอะแบบพี่นี่ที่จะได้มีเงินเหลือมาซื้อกระเป๋าบ่อยๆอ่ะ
บีมแต่มันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครเขาอยากให้มันเกิดขึ้นหรอก
แต่มันเกิดขึ้นแล้วไงกระเป๋าบีมมันเสียหายไปแล้วหรือพี่จะรับผิดชอบแทนไหมล่ะ
พอแล้วลูกพอแล้วไม่ต้องทะเลาะกัน มิวแม่ผิดเองที่แม่ไม่ทันระวัง ส่วนบีมเดี๋ยวแม่เอากระเป๋าไปทำความสะอาดให้อย่าทะเลาะกันเลยนะลูก
กระเป๋านี่แม่แค่เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดก็ออกแล้วครับ
เช็ดแค่นั้นกระเป๋ามันก็เหนียวอยู่ดีนั่นแหละ
เอาล่ะเอาล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่รับผิดชอบกระเป๋าเองแล้วกันนะ
ทีหลังก็ระวังหน่อยนะคะแม่
อืม หายเหนียวหรือยังแล้ว เอาอีกหน่อยแล้วกัน
แม่คะ กระเป๋าหนูอยู่ไหนคะแม่ แม่คะ แม่คะ
เอาบีมแม่ซักเกือบเสร็จแล้วเห็นไหมหายเหนียวแล้ว
แม่ ทำไมแม่ทำแบบนี้ แม่ใช้แฟบล้างกระเป๋าแบบนี้ กระเป๋ามันก็พังหมดนะสิคะ
บีมจะตะคอกทำไมนี่แม่นะ
พี่มิว กว่าหนูจะได้กระเป๋าใบนี้มา หนูต้องเก็บเงินนานเท่าไหร่รู้ไหม แล้วนี่อะไร แม่ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีทำลายกระเป๋าหนู
แม่ขอโทษลูก ก็แม่ไม่รู้จริงๆว่ากระเป๋าใบนี้
ไม่รู้แล้วยังจะทำอีกเหรอ แล้วแบบนี้จะเอากระเป๋าไหนไปใช้ จะออกงานแล้วด้วย
เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวพี่ซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้ละกัน อ่ะเอาบัตรนี้ไป
ดี หนูจะได้ซื้อมาแทนใบนี้ วันอะไร อารมณ์เสียทั้งวัน
นี่ครับแม่ กระเป๋าของบีมผมเอาไปให้ร้านซักแล้วนะครับ
ขอบใจจ้ะลูก แม่ที่เป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องจริงๆ ทำอะไรก็ไม่ถูกสักอย่าง
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับแม่ แม่น่ะ เป็นแม่ที่ดีที่สุดเลยนะครับ
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปไวจริงๆเนาะ จากลูกตัวเล็กๆตอนนั้น พอตอนนี้ก็พากันโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว แม่คงแก่มากแล้วล่ะถึงได้อยู่ผิดที่ผิดเวลา เอาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราก็ได้นะลูก
แม่
แม่อยู่ได้แม่ไม่อยากเป็นภาระของพวกหนู
ทำไมแม่พูดอย่างนั้นล่ะครับ รู้ไหมว่าแม่สำคัญกับผมแค่ไหน ผมไม่เคยมองแม่เป็นภาระเลยนะครับ
แม่แก่แล้วแม่ว่าแม่คิดดีแล้วล่ะลูก
ไม่เอาครับแม่เลิกคิดแบบนี้เลย ยังไงแม่ก็ต้องอยู่กับผมนะครับ
ขอบใจนะลูก
เอาบีม
อ่ะ
ไปซื้อมาแล้วเหรอ
ซื้ออะไรล่ะ กระเป๋าใบนั้นคอสุดท้ายแล้ว ไม่มีแล้ว แม่อะทำลายความรู้สึกหนู หนูอุตส่าห์เก็บเงินซื้อ หนูดูตอนนี้สิ ไม่เหลืออะไรแล้ว
เอานะบีม เดี๋ยวมันก็ออกคอใหม่ บีมค่อยเลือกซื้ออันใหม่ก็ได้
พี่ก็พูดได้นี่ พี่ไม่ใช่หนู เพราะสิ่งที่หนูเจอ มันเป็นความรู้สึกที่กว่าหนูจะได้มา ต้องเสียเงิน เสียเวลาขนาดไหน พี่ไม่ดิ้นรนแบบหนู พี่ไม่เข้าใจหรอก
บีมกระเป๋าใบนี้มันไม่ใช่กระเป๋าใบสุดท้ายของชีวิตบีมสักหน่อย และอีกอย่างพี่ก็ไปซักมาให้แล้ว มันก็ใหม่เหมือนเดิม
มันจะเหมือนเดิมได้ยังไง พี่ดูสิมันสิ
พอพอพอไม่ต้องเถียงกันแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวแม่จะซื้อกระเป๋าใบนี้ไว้เองมันจะแพงสักกี่แสนกี่ล้านแม่ก็จะซื้อ
แม่จะซื้อไปทำไม
ที่แม่ซื้อเพราะมันเป็นความรู้สึกของลูกคนหนึ่ง ที่ทำให้แม่รู้สึกแบบนี้
แม่หมายความว่ายังไง หนูไม่เข้าใจ
ก็หนูบอกว่าหนูต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทองกว่าจะซื้อกระเป๋าใบนี้ได้ งั้นก็แสดงว่ากระเป๋าใบนี้มีค่ามาก แต่แม่ก็เหมือนกัน เพราะแม่ก็ต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทองและเสียความรู้สึกต่างๆเพื่อเลี้ยงหนูกว่าจะโตมาจนถึงทุกวันนี้ ถามว่าเหนื่อยไหม แม่เหนื่อยนะ ที่ต้องเลี้ยงลูกสองคนตามลำพัง แต่แม่ก็ไม่เคยบ่นหรอก เพราะลูกคือคนที่ทำให้แม่มีความสุขที่สุด แม่มีแค่พวกหนูสองคนนะ แม่แค่อยากบอกให้รู้ ว่าแม่รักหนู และแม่ก็ทำเต็มที่แล้ว
แม่ หนูขอโทษ หนูไม่ได้มีเจตนาพูดไม่ดีกับแม่เลยนะคะ
แม่ไม่โกรธหนูหรอกลูก แม่ผิดเอง
ไม่ค่ะ แม่ไม่ผิด หนูเองที่ผิด หนูไม่น่าพูดแบบนั้นกับแม่เลย หนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ต่อจากนี้ไปเวลาพวกหนูทั้งคู่จะพูดหรือคิดอะไร แม่ขอให้คิดดีๆก่อนที่จะพูดนะลูก เพราะถ้าคำพูดเราทำร้ายใครไปแล้วหนูจะไปขอโทษหรือรู้สึกผิดตอนนั้น มันก็สายเกินไป
ค่ะแม่ ต่อไปนี้หนูจะปรับปรุงตัวเป็นลูกที่ดีของแม่นะคะ หนูรักแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่จุ๋มนะคะหรืออีกฉายาหนึ่งว่าคุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัย <laughs> ตอนนี้อายุเหรอคะสิบหกอุ้ยหกสิบค่ะเป็นคนจังหวัดประจวบแล้วก็ได้มาถ่ายละครที่นี่แม่จุ๋มก็ฝากผลงานด้วยนะคะมีช่อง Lovely Family ช่อง ซี วี เอ็ม ช่อง Lovely Kids We Kids Smile ผลงานที่ได้ถ่ายมาประจำก็ส่วนมากก็จะได้บทร้ายร้ายมากๆแล้วก็มีเศร้านิดหน่อยนะคะตลกปนมานิดๆ <laughs> ยังไงก็ฝากผลงานของแม่จุ๋มไว้ด้วยนะคะช่วยเชียร์กันด้วยค่ะช่วยติดตามแม่จุ๋มด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบาย